ใครคือผู้ค้นพบอเมริกาเป็นคนแรกกันแน่ ชาวอเมริกันจำนวนมากเชื่อมาโดยตลอดว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสคือผู้ที่ค้นพบทวีปอเมริกาในปีคศ 1492 แต่คลิปวิดีโอนี้ได้เปิดเผยว่ามีนักสำรวจอีกคนหนึ่งที่เดินทางมาถึงทวีปนี้ก่อนหน้าโคลัมบัสเกือบ 500 ปี เขาผู้นั้นคือลิฟ เอริกสันหรือเลฟ เอริกสัน เป็นนักผจญภัยชาวไวกิ้งผู้กล้าหาญจากไอซ์แลนด์และเป็นบุตรชายของอีริกเดอะเรดผู้ก่อตั้งกรีนแลนด์ ประมาณปีคศ 1000 ลีฟได้ออกเดินเรือจากกรีนแลนด์ไปทางทิศตะวันตก หลังได้รับฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับดินแดนใหม่ที่ไม่คุ้นเคยที่ถูกพบโดยนักเดินเรือคนอื่น เขาใช้เพียงดวงดาวและสายลมเยือกแข็งของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเป็นเครื่องนำทาง ลีฟและลูกเรือมุ่งหน้าสู่ความว่างเปล่า หลังจากล่องเรืออยู่หลายสัปดาห์ พวกเขาก็เห็นแผ่นดินปรากฏขึ้นตรงขอบฟ้าในที่สุด ลีฟเรียกดินแดนแรกนี้ว่าเฮลูแลนด์ ซึ่งมีความหมายว่าดินแดนแห่งหินแบน ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเป็นเกาะแบฟฟินในปัจจุบัน เขาได้แล่นเรือลงไปทางใต้และมาถึงชายฝั่งที่มีป่าไม้ ซึ่งเขาตั้งชื่อให้ว่ามาร์กแลนด์หรือดินแดนแห่งป่าไม้ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ หลังจากนั้นลีฟและลูกเรือได้ค้นพบดินแดนสีเขียวที่มีสภาพอากาศอบอุ่น มีองุ่นป่าและปลาแซลมอนอุดมสมบูรณ์ เขาจึงตั้งชื่อดินแดนนี้ว่าวินแลนด์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นนิวฟันแลนด์ประเทศแคนาดาในปัจจุบัน ลีฟได้สร้างกระท่อมไม้และใช้เวลาช่วงฤดูหนาวอยู่ที่วินแลนด์ทำให้เขากลายเป็นชาวยุโรปคนแรกที่เป็นที่รู้กันว่าได้เหยียบย่ำลงบนทวีปอเมริกา